ตบสาวรั้งอันดับ สิบห้า ก่อนบู๊ VNL สนามที่ไทย พรพรรณ สลัดเจ็บลงซ้อมได้แล้ว ความเคลื่อนไหวทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เตรียมลงสนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ลบสอง กรกฎาคมนี้ โดยหลังจากจบ สอง สนามแรกทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำผลงาน แปด นัดชนะ สอง แพ้ หก มี แปด คะแนนรั้งอันดับ สิบสาม จาก สิบหก ทีม ล่าสุดทีมตบลูกยางสาวไทยยังคงลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่การกีฬาแห่งประเทศไทยโดย โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยพยายามลงรายละเอียดทั้งการรับบอลการบล็อกจังหวะตีรวมทั้งมีการจดสถิติการเต้นของหัวใจเพื่อประเมินความฟิตของนักกีฬาขณะที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตคนสำคัญสามารถซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วหลังจากทำการฝังเข็มรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่าไป โค้ชด่วนกล่าวว่านักกีฬาบางส่วนเริ่มปรับตัวกลับมาได้แล้วแต่บางส่วนร่างกายยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ต้องเร่งมือทำให้ทุกคนพร้อมที่สุดเพราะการแข่งขันใกล้เข้ามาแล้วต้องขอบคุณศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของกกท.ที่ช่วยดูแลเป็นอย่างดีด้านปลาวาฬปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีมกล่าวว่าสภาพร่างกายของทีมเริ่มปรับตัวดีขึ้นมากการซ้อมวันนี้เป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดจากการแข่งขันที่ผ่านๆมา ขณะที่ล่าสุดอันดับโลกที่จัดโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี นั้นทีมชาติไทยยังคงอยู่อันดับ สิบห้า ของโลกเป็นอันดับ สาม ของเอเชียเป็นรองแค่จีนและญี่ปุ่นเท่านั้นส่วนอันดับ สี่ เป็นของเกาหลีใต้ อันดับ ห้า คาซัคสถานและอันดับ หก เวียดนาม ทั้งนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงเตรียมย้ายเข้าไปพักที่โรงแรมแกรนด์โฟวิงตามระบบของการแข่งขันส่วนโปรแกรมแข่งขันในสัปดาห์ที่ สาม นั้นนัดแรกพบเนเธอร์แลนด์วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน นัดสองพบตุรกีวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน นัดสามพบญี่ปุ่นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม และนัดสุดท้ายพบบราซิลวันที่ สอง กรกฎาคมทุกนัดแข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า